หลุดวันวางขาย Samsung Galaxy Z Fold หก Special Edition มือถือจอพับจากทาง Samsung ในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา แล้วก็มีข่าวลือว่าจะมี Galaxy Z Fold หก Special Edition รุ่นพิเศษอีกรุ่นหนึ่ง ตามรายงานก่อนหน้านี้ระบุไว้ว่ามือถือรุ่นนี้นะครับจะเปิดตัววันที่ ยี่สิบห้า กันยาที่ผ่านมา แต่ก็ไม่ได้มีการเปิดตัวตามข่าวลือที่แจ้งไว้ ล่าสุดนี้นะครับก็เริ่มมีรายงานเกี่ยวกับวันเปิดตัว และวันสั่งซื้อล่วงหน้าออกมาให้ทราบกันแล้ว มาดูรายละเอียดกันครับตามรายงานระบุว่าร้านค้าปลีกทางเกาหลีใต้นะครับประกาศคาดการวางจำหน่ายและวันสั่งซื้อล่วงหน้าของซัมซุงในใบประกาศระบุนะครับว่าสั่งซื้อล่วงหน้าในช่วงประมาณวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ตุลาคม แล้วก็จะเปิดตัวพร้อมจัดส่งในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม แต่อีกจุดหนึ่งก็น่าสังเกตเหมือนกันก็คือใบประกาศเนี่ยระบุชื่อรุ่นว่า Samsung Galaxy Z Fold หก Special Edition ไม่ใช่ Galaxy Z Fold Edition ตามที่ข่าวลือบอก แต่ก็ต้องมาดูกันอีกทีนะว่าวันเปิดตัวเนี่ยจะมาในชื่อไหนกันแน่โดยจะมาพร้อมหน้าจอที่ใหญ่กว่ารุ่นมาตรฐาน โดยมีหน้าจออยู่ประมาณ แปด นิ้ว และจอด้านนอกประมาณ หกจุดห้า นิ้ว มีความละเอียดกล้อง สองร้อย ล้านพิกเซล ซึ่งจะมีความละเอียดสูงกว่า Galaxy Z Fold หก ที่มีความละเอียดเพียง ห้าสิบ ล้านพิกเซลเท่านั้น และตัวเครื่องในขนาดพับอยู่เนี่ยจะอยู่ประมาณ สิบจุดหก มิลลิเมตร อย่างไรก็ตามมือถือรุ่นดังกล่าว มีรายงานว่าจะวางขายแค่ในประเทศจีนและเกาหลีใต้ครับ